นักเรียนคะ ในบันทึกรักการอ่านบรรทัดแรกเราต้องเขียนอะไรเอ่ย ต่อมา อ่าต่อมาต่อมาบรรทัดที่สองเขียนอะไรคะ ชื่อผู้แต่งแล้วก็ชื่อเรื่องของเรื่องที่เราอ่านใช่หรือไม่ ต่อไปบรรทัดที่สามชื่ออะไร ชื่อหนังสือแล้วก็ชื่อตัวละคร แล้วก็ลงมาข้างล่างเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือการวาด วาดรูปประกอบหนังสือที่เรา อ่าน พอวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรทัดข้างล่าง เราจะต้องทำอะไรคะลูก บรรทัดข้างล่างของการวาดรูปอะค่ะเขียนอะไรคะ ความรู้ที่ได้รับจากเรื่องที่เรา อ่าน และสุดท้าย ส่งผลงานที่เราอ่านให้คุณครูตรวจเพื่อให้คะแนน บันทึกรักการอ่านบันทึกทุกวันใช่หรือไม่ บันทึกทุกวันแล้วคุณครูจะเก็บมาตรวจทุกวันศุกร์ ทุกวันศุกร์นะคะลูกบันทึกทุกวันเลยวันศุกร์ครูจะเก็บมาตรวจบันทึกรักการอ่านอีกทีหนึ่ง ส่งได้ไหมคะ ส่งได้นะบันทึกการอ่านเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราสนใจ แล้ววันนี้ เราบันทึกสิ่งที่น่าสนใจวันนี้สนใจเรื่องอะไรเอ่ย สนใจเรื่องอะไรวันนี้ที่เราจะมาบันทึกรักการอ่านสนใจเรื่องอะไร สนใจเรื่องอะไรคะ ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบต้องบันทึกรักการอ่าน ทุกวันที่มีเวลาว่าง ทำได้ไหมคะ วันนี้มาค้นหาข้อมูลที่ไหนคะ วันนี้มาค้นหาข้อมูลที่ไหนเอ่ย ที่ห้องคอมพิวเตอร์โดยค้นหาผ่านอินเตอร์ ชอบหรือไม่ชอบ เป็ดมันน่ารัก